สวัสดีครับ นี่มาเบิ่งเพิ่นสูบปลาเด้อ แม่ใหญ่รัดลาวสูบปลา เนี่ย พวกนี้กำลังกินข้าวอยู่บัดนี้ กินข้าว ใหญ่รัดกินข้าวอยู่นี่
ทางสุรินทร์ก็มาเด้
ทางสุรินทร์ก็มา พี่
มีคนเขมรทั้งลาว
พี่ ใหญ่รัดกำลังกินข้าวอยู่
กินตอนน้ำปลาตอนนี้
กิน กินข้าวกับป้าวันเด้อ
ต้มปลาตำบักหุ่ง
เอาน้ำขึ้นก่อนเนี่ย กินปลาร้าสับ
อร่อย ปลาร้าสับอร่อย
วันนี้กินปลาแดกบอง
พุ้นพ้อปลาทางพุ้นแล้ว ปีนี้ฝนมาหล้า ปลาสิหลายบ่บุ พุ้นน่ะลุงเล็กลาวแทงเอี่ยนอยู่ เอกโตไปเอี่ยน เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ว่ะ ปีนี้ฝนมาหล้า ปลาเลยโตบ่ค่อยใหญ่
ตัวละโล 2 โลติ
บ่เจ็บน้ำ บ่เจ็บน้ำขึ้นน้ำ
มาเตียงนี่ก็ต้องการบ่เป็นหยังดอก หาไปเรื่อยๆ ได้แน่บ่ได้แน่ก็ปล่อยมันไป ตัวน้อยยังบ่ก่อนน่ะ เฮาหาไปนี่ล่ะ
เอี่ยนมีจักโตบ่หน่อยลุงเล็ก ได้สามโตติ
นั่น เมียว
เออ ปลาดุกตอดแล้ว
บ่แม่น ตอดจังได๋เลย
บ่ตอดดอก เลือดออก
เลือดออกซื่อๆ บ่ได้ตอดดอกติ
โอ้ย มันจะเอาอยู่
มึงปวดบ่ บ่
เอิ้นไอ้ที่สวยมาเป่าให้
บ่แพ้ดอก
อย่าไปเอิ้นพญาสวยเป่าให้เด้อ
บ่แพ้ดอก
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้วนั่น ปลาค่อน้อย ปลาค่อ ปลาค่อ
การจับปลาเลย โอ้ย ปลาค่อ
ปลาค่อ ปลาค่อ
ถุงละ นี่แกปวดด่วนเลย
เดี๋ยวทำใจไม่กิน
อยู่เทิงไปกุ้งก่อน ไปก่อน ล้างมือก่อน กุ้ง
โอ้ บ่ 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 ไปหาหมอมันเด้ ต่อแต่ละเทื่อ บอกไว้แต่ก่อน
เอาไปใส่เบิดคนนี้
เดือดแล้ว สองหมองแล้ว
เจ้าเช้าเนี่ยไหน เช้าไปใส่ไป
ตีนมึงละโอ๊ตว่าน่ะ อยู่ตีนมึงน่ะ ตัวนึงมันดิ้น
มันอยู่หั่นละ
ถือทั้งตีนถือทั้งมือเลย
เอาล้างน้ำแล้วก็สีแข้วเจ้าของ
นี่เด้อ
ล้างน้ำมาสะอาดแล้วก็สีแข้วเจ้าของแล้วนะ เออ สีแข้วเลย แม่น ล้างมือสะอาดแล้วก็เอาสีแข้วเจ้าของ
โอ้ เดี๋ยวปลายังลูกเหล็ก โอ้ ปลาดุกตัวนั้น ปลาดุกน้อยใหญ่ ห้วย หนูอยู่นี่มีตัวนี้แหม ห้อยคล้องอยู่ โอ้ นี่ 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 สิได้มาห่างหนูนี่แล้ว นี่ นี่ มีหนูห้อยคล้องหนูอยู่ โอ้ ปลาซิวก็มีอยู่พุ่น ปลาซิว
พี่เดช เอารถไปพุ่นครับอันนี้ เอารถไปพุ่นครับเครื่อง
โอ้ย สิเอาแต่ตัวใหญ่ๆ นะ ตัวน้อยเพิ่นบ่เอาแหม
โอ้ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย
ไปเบิ่งเสียง
ปลาคอใหญ่นี่อยู่นี่แหม เอเล่อยู่นี่
อันนี้เอาออกเลย เอานี่ออกไปเลย
นี่ นี่ตัวนี้กัน
เอานี่ออกไปเลย มื้อนี้เก็บ เดี๋ยวอีกเก็บ มื้อนั้นก็สิมาเก็บกัน
แล้วหรอกพี่
บ่มีข้อแล้วล่ะครับนี่ สูบตัวนั้นเลย สูบบ่เบิดก็ดึงนี่แล้ว จะพอไปย่านนะมาพี่
เก็บเอาแต่อยู่นี่ก็พอละมั้ง อันนั้นไว้จะกินสงกรานต์
คอตัวนั้น
ไว้จะกินสงกรานต์อีก เนี่ยหม่องมันจะอยู่เหมือนกันนะ
มีแนวเก็บบ่หลาน พานก้มเก็บอยู่นี่
บ่ แต่หาปลาก็ทันเห็นพอโตอยู่ <laughs> แนวใส่หม้อลงมา
เอาอันนี้มาก่อนนะ เอาถุงก็ได้
โอ้ย บ่ต้องเอาของ ของใส่ปลาอยู่
เนี่ย ถุงแหล่ ถุงเขียวอยู่นี่อันนึงนี่ กด เอาเลย
พ้อหม่องห่างหนูแล้วนี่
นี่หม่องปลาดุก ห่างหนูนี่บ่
เอ้ย ลุงเล็กจะได้มาห่างนี่จักเทื่อไป
บ่เคยห่างจักเทื่อ เกิดเป็นคน
หนูนี่แหม บ่ พอจะมาห่างนี่หมดแล้ว
โอ้ย 2,000 2,000 ตอนหนูไม่ได้เลยจ้า ตอนตาไม่ได้เลยจ้าหนู
พอแล้ว คล้องหนูเฮ้ย บักหลายเลย
เอาหนูไหมจ้า
มื้อแลงสิมาห่างหนู 8 นาที
แม่นแล้ว พ่อใหญ่เล็กลาวเก็บเอาแต่ตัวใหญ่เบิด แต่เมื่อคืนนี่เฮาเลยบ่ได้จับตัวใหญ่ มา มาพี่ มาดูพี่ นี่หนวดมันอยู่นี่
ตัก กินนะ กินแล้วพุ่น
โอ้ย มันบอกคนหรือมันบอกหยังเงิน
บอก
โอ้ย นี่ พ่อใหญ่สมไล่มา
ใส่ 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 โอ้ ได้แล้ว บักคอใหญ่ ผมเห็นว่า
อันนี้ในหัวมันมีอันนั้นปลาดุกหลายเลยนะ
บักคอใหญ่
ได้ฮอดเข็งใหญ่
ได้ฮอดเข็งใหญ่มาดิ กำลังขอน บ่ได้สร้างลมเด้อติ โอ้ ลุงเล็กกำลังขำปลาดุกอยู่ ไปแล้ว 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 ตัวข้างหลัง ตักขึ้นเลย ตักขึ้นเลย ไลฟ์สดเลยแล้ว โอ้ บักใหญ่เลย ปลาดุกใหญ่ มันแล้งกันแล้ว คันบ่แล้งมันสิได้ โอ้ย ปลาซิวก็มีแน่ แต่ปลาซิวแหม
บอกไปเลย สาพระท่านหลวงตั้งแต่มันโดดมันเข้าไปเบิด
เขาเอาปลาขึ้นไปนำเหลือชุดหนึ่ง เหลือแต่ปลาดุกน้อย ตัวใหญ่ๆ เก็บขึ้นไปหมดแล้ว โอ้ แต่ว่าปลาดุกน้อยนี่สิหลายอยู่เนาะ ฝนมันมาหล้าโพด บวกนี่แล้วนี่ บวกนี่แล้วนี่ นั่นน่ะ โอ้ ปลาดุกน้อยหลายเด้อลุงเล็ก โอ้ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย
อะไรเบิ่งจุดตัวนี้เบิ่งขนาดผม
ใส่นี่
ปลาพี่บ่ปลาหาเบิ่ง
มีปลาบ่ โอ้ บักใหญ่เลยตัวนี้ ยกโชว์ ยกโชว์ ยกโชว์กันนะลุงเล็ก โอ้ โอ้ ของลุงเล็กได้บักใหญ่เลย โอ้ ลุงเล็ก บักใหญ่เลยวะ
เอาย่างยังไงมาล้างปลาเนี่ย ได้ยินบ่ล่ะมึงน่ะ
บ่ เอาย่างใหญ่มาล้างปลานะ ใช่เลย ลุงเล็กเราเคยหาปลาขอน หาปลาเจ่ง
เอาวะนี่
เอา เอา โอ้
เอาวะนี่ ตอนอาชีพเราขับรถแท็กซี่
ตะกี้เราขับแท็กซี่ลุงเล็ก โควิดนี่เราเลยหนีมาอยู่บ้านมาสาปลา สูบปลากินใกล้สิเต็มถังสีแล้วตัวนั้น
เนี่ย พ่อใหญ่เล็ก โดดออกเบิดแล้วแม่
มันเต็มแล้วเด้ เขาสิเอาย่างมาให้อยู่ กำลังเอาย่างมาอยู่ เต็มถังแล้ว
บ่ได้เอาวิ่งมาขอเอาปลาซิวอะ
แม่นนี่ปลาซิวไปก้อยกับอ๋อ
ผมไม่อยากเชื่อว่าวิ่งกันนะวะ นั่นแหละ
ไลฟ์สดอยู่ ตั้งกล้องบ่ได้ดอกพี่ เห็นว่าเต็มถังแล้วของลุงเล็กออกมานี่ ป๊าด เห็นว่า โอ้ บักใหญ่ บิ๊กบัมเบอร์เลย มื้อหนึ่งเพิ่นเอาไปเก็บไว้แล้ว ดึงลงไปกลางๆ ค่อยไปเอาขึ้นอีก เออ แดดเริ่มออกแล้วบัดนี้ โอ้ย ขึ้นมาหยัง เราสิได้เอาลงไปอีกอยู่
มา ย่างมา ขึ้นมา ย่างที่ยาก มันขาดบ่ เว้ย
ลุงเหล็กเราสิจับใส่แล้ว โอ้ บักใหญ่เลยแต่ลุงเหล็ก ตัวนั้น โอ้ ปลาดุกก็มี เทดึงเชือกเหลียงออกนั่น เออ
มันน่าบัดจับอันเทพ
ตายบ่
บ่ทันตาย ปลาซิว ไปเอาหวิงมานะ หวิงมาเอาปลาซิวนะพุ่นน่ะ ปลาซิว
อันนี้ปลาอีหยัง ปลาบ่มีเกล็ดนี่
อุ้ย ปลาไหลตัวนี้
ตัวนี้ปลาไหลติ
นี่เขาปล่อยแล้ว ไปอีก
โอ้ ปลาเนี่ย เอาปลาได้แล้ว ว่าอย่างนั้นมาเยี่ยม
โอ้ ปลาข่อ
เอาไปละ เอาไปคัด
ที่เหยียบเอานี่นะมึงเราเหยียบจังซี่ล่ะ มันขึ้นขึ้น
พุ่งจากเลยว่าติ
เหยียบขึ้นที คุณดู คุณดู มันขึ้นภาค
มา ถัง ถัง
มาไลฟ์สดนะยัน มาแก้ผ้ากูอีกกองคนให้คนเบิ่ง ยัน มาแก้ผ้าเร็ว กูไลฟ์สดให้คนเบิ่งนี่
สดแท้วะติ
สดแท้วะนี่ สดขาดคู่วาง
สดขาดคู่ เออ จะได้ไปปลูกแตงอยู่นี่ จะได้ไปปลูกแตงอยู่ต่ออยู่ ปลูกแตงทันแล้วใช่ไหม โอ้ย
รถก็อยู่ไกลโพดเนาะ
รถก็อยู่ไกลโพด โอ้ ใส่ ปาดโธ่ ปลาเต็มย่างเลย
ปลาเยอะแยะ
ปลาเยอะแยะเลยเห็นไหม ปลาเยอะแยะ
ปลานี่หน่อย
เต็มย่าง
เยอะแยะ ผมใหญ่แล้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็ได้
ปลาเอาหนูไหมจ๊ะ
เด็กโตบ่เนี่ยอาจารย์เจ้า เด็กโตบ่ ทางพุ่นน่ะ มาเบิ่งหมู่เพิ่นสิขังไว้เด้อ ฮะ โอ้ ปลา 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 ปลาดิ โอ้ เห็นบ่นี่
ฮอดเอียน
เออ เอาวันละเดี๋ยวมาเองเห็นบ่
ใช่
มาเรียกแล้ว
มาเรียกใส่
ฮอดเอียน โอ้โห คอใหญ่ โอ้ย
มันจะไหนล่ะไอ้สลม
เอาลงตัว
เจ้าไม่ตื่น
โอ้ย เรียกเนี่ย ปลาดุก
ใส่รถ
ไปเช็งกับปลาดุก ไปเช็งกับปลาดุกมาทางพี่
ใส่รถนี่เปียง
บ้าเหรอ
เรียกทีละโตงเสียแหละ
เออ เรียกกันทีละโตงซั่นแหละ เออ
ใช่หรอก มันเทเอาปลาคุณ มันเอาแต่ปลาขอออกมาเทลง
แม่นเนี่ย
จับปลาคอใหญ่เด้อจ้า
ปลาคอใหญ่เด้อ
ปลาสลิดคือตัวใหญ่สุด
ปลาใหญ่ต้องเอาปลาเค็งกับปลาคอใส่น้ำกัน
จัก เออ
โอ้ย
มีโพดดอกถ้วย
ถ้วยหลายโพดดอก
เอาจานนำบ่
จานก็อยู่นำเจ้านั่นนะ
ตัวใหญ่
เออ
มันหมดแล้วเด้อล่ะ
หมดไป
สองตัวนี่ มีแต่ปลาดุก
มีแต่ปลาดุกน้อย
เออ
เทลงเลย ตัวปลาดุกน้อย
เดี๋ยวเราใจใส่
มันสิตอดเอา
บ่จับเอียน อุ๊ย เอียนก็จักว่ามันหยังดอก มันจับยาก
มันจับยากเอียน
เอาปลาสลิดออกแล้วอะ
เออ
ปลาสลิดตาย ใส่เอาใส่อันเลยรถเลย อันนั้นเป็นผ้าด่างนี่ เอาใส่รถเนี่ย